อุบลราชธานีเปิดงาน ACU Night ลูกทุ่งวาไรตี้โชว์ วันศุกร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คุณแม่สุนีตรียางกุลศรีประธานเปิดงานลูกทุ่งวาไรตี้โชว์ ณ สนามกีฬาโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี สมาคมศิษย์เก่าอัสสัมชัญอุบลราชธานี ได้กำหนดให้มีการจัดงานภายใต้ชื่อ ลูกทุ่งวาไรตี้โชว์สำหรับนักเรียนในระดับชั้นประถมวัย และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 ณ บริเวณชั้น 1 ห้างสรรพสินค้าโรบินสัน เซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานี มีการประกวดมิสแกรนด์อุบลราชธานีประจำปี 2566 ภายใต้คอนเซปต์ Civilized of ศิวนาลัย ในรอบเก็บคะแนนชุดว่ายน้ำ นายพิทักษ์ชัยจิตจันทร์ ผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์อุบลราชธานี 2023 กล่าวว่า ความตั้งใจในปีนี้ ในฐานะลูกหลานคนอุบล ต้องการทำงานเพื่อชาวอุบล โดยวางเป้าหมายไว้ที่มงกุฎใหญ่ คืออยากให้มิสแกรนด์อุบลราชธานีของเราได้ครองมงกุฎมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 เพื่อไปต่อในระดับประเทศ แหล่งท่องเที่ยวทางเดินชมธรรมชาติ Nature Walkway สถานที่ท่องเที่ยวของเขื่อนสิรินธรมีจุดชมวิวด้วยมุมมองกว้างที่สวยงาม โดยเฉพาะที่จุดสกายวอล์กจะเป็นรูปวงกลม มีทางเดินชมธรรมชาติ ชมวิว แบ่งออกเป็น4ทิศ มีความหมายว่าวงกลมเสมือนดวงอาทิตย์ และแผ่รัศมีออกไปเป็น4ทิศ ถ้ามองภาพมุมสูงจะพอมองเห็นได้อย่างชัดเจน โครงการห้องเรียนพิเศษ โรงเรียนเดชอุดม ได้จัดกิจกรรม โครงการวิพากษ์เค้าโครง โครงการของนักเรียนระดับชั้น ม.5/14 และม.5/15 ขึ้น ณ อาคารเรียน 7 โรงเรียนเดชอุดม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศจัดโครงการ English Camp โดยมีวิทยากรชาวต่างชาติจำนวน 7 คน ร่วมกับคณะครูในกลุ่มสาระเป็นผู้จัดกิจกรรมให้กับนักเรียนแผนวิทยาศาสตร์ภาษา ชั้นม 4/8 ม 4/9 ม 5/8 และม 5/9 จำนวน 156 คน ณ ห้องโสตทัศนศึกษา 2 ซึ่งในการนี้ได้รับเกียรติจากนางวิมล อินทิสอน รองผู้อำนวยการโรงเรียนเดชอุดม ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี ขอเชิญร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเพื่ออุทิศให้กับผู้บริจาคอวัยวะ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ในวันอังคารที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 ณ ห้องประชุม 2 ชั้น 6 อาคาร 50 พรรษามหาวชิราลงกรณ์ รับแจ้งจากศูนย์สั่งการ EMS 1669 มีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง บวกกระบะตรงข้ามโรงเรียนดำรงสินอุทิศ มีผู้ได้รับบาดเจ็บเจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยจีตำเกาะเดชอุดม เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ เบื้องต้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บชาย1ราย มีแผลถลอกตามร่างกาย ทราบชื่อคือนายประยุทธ์ส่งเสริมอายุ 53 ปี เจ้าหน้าที่อาสาสมัครจึงได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้น และนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม รักษาการบาดเจ็บต่อไป รับแจ้งจากศูนย์ราชการ EMS 1669 มีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนกับกระบะ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ เจ้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยจีตำเกาะเดชอุดม เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ เบื้องต้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บชายหนึ่งราย ทราบชื่อคือเด็กชายชัยมงคล ขออนุญาตสงวนนามสกุล อายุ 13 ปี มีแผลถลอกที่ใบหน้า แขนทั้งสองข้างและที่ขา เจ้าที่อาสาสมัครจึงได้ประถมพยาบาลเบื้องต้น และนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเดชอุดม เพื่อรักษาการบาดเจ็บต่อไป พลเมืองดีแจ้งเบาะแสคนร้ายลักทรัพย์ในเต็นท์รถ แจ้งสายตรวจ รวบตัวพร้อมของกลางเตรียมขยายผล พันตำรวจเอกยุทธนาพฤกษารุ่งเรืองผู้กำกับการสภ.วารินชำราบ พันตำรวจโทอัครพงศ์สอนสุภาพ พันตำรวจตรีจิรายุทธแสวงศรี สั่งการให้ร้อยตำรวจเอกอภิชาติพาพันธ์รองสารวัตรปราบปรามปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวร 20 พร้อมโล่ 02 และสายตรวจตำบลแสนสุข ตรวจสอบและจับกลุ่มผู้ต้องหาเหตุลักทรัพย์ เต็นท์รถจิรศักดิ์เจริญยนต์ นำตัวผู้ก่อเหตุมามอบให้กับชุดสืบสวนสภ.วารินชำราบ เพื่อขยายผลดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป กองบิน 21 จัดพิธีปิดโครงการปรับปรุงขีดความสามารถบข.18 ขไข่ทับคควาย F5TH พลอากาศเอกพงษ์สวัสดิ์จันทสาร ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารอากาศ สายงานกิจการพิเศษ ประธานกรรมการบริหารโครงการปรับปรุงขีดความสามารถบข.18 ขไข่ทับคควาย F5TH เดินทางมาเป็นประธานในพิธีปิดโครงการปรับปรุงขีดความสามารถระยะที่ 1 และระยะที่ 2 ในการนี้นาวาอากาศเอกประนตคุณอนันต์ ผู้บังคับการกองบิน 21 ให้การต้อนรับ ณ ลานจอดอากาศยานแผนกช่างอากาศ กองเทคนิคกองบิน 21 เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566